สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะเข้าสู่เดินสายมูค่ะเดินสายมูวันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ฟังออกไปมูกันที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะแน่นอนเลยนะคะว่าช่วงนี้ถ้าหากว่าพูดถึงจังหวัดสมุทรสงครามนะคะหลายๆคนก็จะนึกถึงการไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณกันใช่ไหมคะเพราะว่าที่นี่นั้นก็จะค่อนข้างขึ้นชื่อเลยทีเดียวทำให้รถติดกันมากมายเลยนะคะสำหรับถนนเส้นนั้นนะคะเพราะว่าจะมีผู้คนเดินทางเข้ามากราบไหว้บูชากันเป็นอย่างมากแต่ว่าตอนนี้ค่ะ สายมูเขาเปลี่ยนที่กันแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงแม่กลองพูดถึงจังหวัดสมุทรสงครามแล้วนะคะก็ต้องไปกันที่วัดบางกุ้งค่ะเพราะว่ามีกระแสออกมานะคะว่ามีคนดวงเฮงท่านหนึ่งนะคะที่ไปไหว้หลวงพ่อดำนะคะที่วัดบางกุ้งแห่งนี้ไปขอโชคขอลาภสุดท้ายแล้วเขาถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะคุณผู้ฟังอ่ะได้ฟังแบบนี้แล้วหลายคนอยากจะไปรู้จักกับวัดบางกุ้งกันแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมเขาถึงได้ชื่อว่าเป็นสถานที่ที่น่าสนใจในช่วงนี้แล้วก็มีอีกหนึ่งสถานที่ก็คือโบสถ์ค่ะที่เขานิยมไปไหว้กันนะคะในโบสถ์เนี่ยก็จะมีหลวงพ่อดำหรือหลวงพ่อนินมณีนะคะประดิษฐานอยู่ซึ่งเขาก็ให้คำนิยามกันไว้นะคะว่าเป็นโบสถ์พลิกชีวิตแต่ว่าจะพลิกชีวิตยังไงเดี๋ยวเรามาฟังกันวันนี้ค่ะ จังหวัดสมุทรสงครามค่ะคุณผู้ฟังเป็นจังหวัดริมฝั่งลำน้ำแม่กลองค่ะอยู่ติดกับชายทะเลอ่าวไทยเลยนะคะเป็นดินแดนแห่งสวนผลไม้นานาชนิดเลยรวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังนะคะอย่างตลาดน้ำอัมพวาตลาดร่มหุบนะคะก็ถือได้ว่าเป็น Unseen Thailand เหมือนกันกิจกรรมการล่องเรือชมบรรยากาศวิถีชีวิตไทยริมสายน้ำนะคะแล้วก็สักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆโดยเฉพาะตอนนี้ก็คือที่วัดบางกุ้งนั่นเองค่ะหลังจากที่มีคนไปไหว้ขอโชคขอลาภมาแล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะรวมถึงกระแสตามโซเชียลต่างๆก็ตามกันไปกราบไหว้กันเยอะไปหมดทีเดียวค่ะซึ่งหากว่าใครที่มีโอกาสนะคะก็จะเดินทางไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อนินมณีค่ะที่ประดิษฐานอยู่ภายในโบสถ์ ปรกโพนะคะก็จะช่วยเสริมดวงแล้วก็ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตวันนี้ก็เลยจะมาให้คุณผู้ฟังนั้นรู้จักวัดบางกุ้งแห่งนี้กันให้มากยิ่งขึ้นก่อนที่เราจะเดินทางไปกราบไหว้หลวงพ่อนินมณีกันค่ะสำหรับวัดบางกุ้งนะคะก็เป็นวัดเก่าแก่ค่ะตั้งอยู่ในเขตตำบลบางกุ้งอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามนะคะวัดนี้ค่ะสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีนะคะแล้วก็เป็นวัดสำคัญวัดหนึ่งทางประวัติศาสตร์เลยเนื่องจากในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะคะช่วงของประมาณปีพ.ศ. สองพันสามร้อยแปด กองทัพพม่าก็ยกเข้ามาตีกรุงศรีอยุธยาใช่ไหมคะสมเด็จพระเจ้าเอกทัตค่ะก็เลยมีรับสั่ง ให้หัวเมืองปากใต้ยกกองทัพเรือมาตั้งค่ายสร้างกำแพงล้อมวัดบางกุ้งที่ตำบลบางกุ้งเมืองสมุทรสงครามหรือที่เรียกกันว่าค่ายบางกุ้งนั่นเองค่ะกองทัพพม่านะคะซึ่งยกทัพเข้ามาตามลำน้ำแม่กลองก็จะบุกลงมาจนถึงค่ายบางกุ้งโดยที่กองทัพของกรุงศรีอยุธยานะคะไม่สามารถต้านทานไว้ได้ค่ายบางกุ้งก็เลยแตกพ่ายลงไปค่ะและหลังจากที่พม่าตีกรุงศรีอยุธยาแตกนะคะในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบ ค่ายบางกุ้งก็ตกอยู่ในสภาพค่อนข้างร้างนะคะเมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชสถาปนากรุงธนบุรีแล้วโปรดให้ชาวจีนนะคะได้รวบรวมสมัครพรรคพวกนะคะมาตั้งเป็นกองทหารรักษาค่ายเก่าที่บางกุ้งก็เลยเรียกกันอีกชื่อหนึ่งนะคะว่าค่ายจีนบางกุ้งในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบเอ็ด นั่นเองค่ะโดยจุดเด่นความสวยงามของวัดบางกุ้งแห่งนี้ที่แตกต่างไปจากที่อื่นเลยนะคะก็คือโบสถ์ปลกโพค่ะซึ่งเป็นโบสถ์มหาอุดนะคะอายุกว่าสองร้อยปีซึ่งถูกต้นไม้ใหญ่นะคะสี่ชนิดปกคลุมอยู่ทั่วไปหมดเลยก็จะมีต้นโพ ต้นไทรต้นไกลแล้วก็ต้นกลางค่ะ ถือได้ว่าเป็นโบสถ์ในต้นไม้แห่งเดียวในประเทศไทยเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะที่โบสถ์แห่งนี้จะไม่มีช่อฟ้าใบระกานะคะตามแบบวัดไทยทั่วๆไปที่เราเห็นกันอยู่บ่อยๆและถึงแม้ว่าโบสถ์จะมีความเก่าแก่แล้วก็ทรุดโทรมค่ะแต่ว่ารากไม้ทั้งสี่ชนิดนี้นะคะเขาก็จะช่วยยึดให้โบสถ์เนี่ยยังคงรูปได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจจริงๆถือได้ว่าเป็นหนึ่งในที่เที่ยว Unseen Thailand เลยค่ะแล้วเขาก็มีความเชื่อกันด้วยนะคะว่าที่โบสถ์แห่งนี้มีการลงอาคมไว้ค่ะเพื่อที่จะพรางตาศัตรูนะคะที่หมายจะมาคิดร้ายแล้วก็หวังจะทำลายโบราณสถานแห่งนี้ซึ่งถ้าหากว่าใครที่ดวงไม่ดีโดนคุณไสยเมื่อเข้ามาที่โบสถ์แห่งนี้ก็จะหายไปเลยค่ะเมื่อออกมาจากโบสถ์นะคะก็จะถือได้ว่าเป็นการพลิกชีวิตเลยทีเดียวก็เลยมีคนเรียกโบสถ์แห่งนี้นะคะว่าเป็นโบสถ์พลิกชีวิตค่ะสำหรับภายในโบสถ์ปลกโพนะคะก็ได้ประดิษฐานพระหลวงพ่อพุทธนินมณีนะคะหรือว่าหลวงพ่อดำพระพุทธรูปปางมารวิชัยค่ะสลักจากหินทรายแดงเป็นศิลปะสมัยอยุธยาตอนปลายนะคะซึ่งก็ถือกันว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เคารพบูชาของชาวบ้านก็จะมีพุทธศาสนิกชนนะคะนิยมที่จะมากราบไหว้แล้วก็ขอพรกันในที่นี้ค่ะ สำหรับวัดบางกุ้งแห่งนี้นะคะหลังจากที่มีกระแสในสื่อโซเชียลออนไลน์ออกมานะคะว่ามีผู้ไปกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภแล้วถูกรางวัลที่หนึ่งออกมาก็จะทำให้มีพุทธศาสนิกชนสายมูทั้งหลายนะคะเดินทางเข้ามากราบไหว้กันเป็นจำนวนมากบางคนเนี่ยรอหลายชั่วโมงเลยนะคะกว่าจะได้เข้าไปกราบไหว้กันในโบสถ์และในช่วงเวลาตั้งแต่สักประมาณหกโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนนะคะก็จะเป็นเวลาที่ มีประชาชนนะคะเข้ามากราบไหว้กันเยอะทีเดียวค่ะซึ่งหลายคนก็สงสัยเหมือนกันนะคะว่าที่วัดบางกุ้งเนี่ยทำไมต้องไหว้ตอนตีสามและทำไมต้องตีสามไปหาคำตอบกันค่ะตามความเชื่อโบราณแล้วนะคะเขาบอกกันว่ากลางคืนเนี่ยคือเลิกขลังมีพลังค่ะยิ่งเวลาใกล้รุ่งนะคะช่วงของตีสามจะเป็นช่วงที่ทุกภพเปิดถึงกันค่ะเป็นเวลาที่คำร้องขอในเวลานี้จะส่งถึงตรงแล้วก็ได้ยินทุกภพค่ะนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะก็เป็นสิ่งที่เขาบอกกันมาเป็นความเชื่อตั้งแต่โบราณโบราณค่ะซึ่งนอกจากหลวงพ่อนิลมณีที่ประดิษฐานอยู่ในโบสถ์แล้วนะคะที่นี่ก็บริเวณวัดค่ะยังมีสถานที่อีกมากมายเลยนะคะที่จะให้คนไปเที่ยวชมกันอย่างเช่นศาลองค์หญิงมณฑาทิพย์จันเจ้าวัดบางกุ้งจังหวัดสมุทรสงครามหรือศาลนางไม้เจ้าจอมค่ะซึ่งตามตำนานเขาก็เล่ามานะคะว่าเมื่อคราวศึกบางกุ้งองค์หญิงได้ทรงคุมกำลังเข้าช่วยรบพม่าจนได้รับชัยชนะค่ะเมื่อสิ้นอายุขัยดวงพระวิญญาณก็ยังคงผูกพันกับที่วัดบางกุ้งนะคะก็เลยมีการสร้างศาลเอาไว้ภายในวัด ซึ่งหากว่าใครที่เดินทางมาที่นี่แล้วนะคะก็สามารถเข้าไปไหว้ขอโชคขอลาภกันได้ที่ศาลองค์หญิงมณฑาทิพย์จันเจ้าค่ะ ส่วนทางด้านของร้อยเอกอเนกแจ่มกระจ่างนะคะวัยยาวัฒกรวัดบางกุ้งนะคะซึ่งได้มีการนำเจ้าหน้าที่มาคอยให้บริการอำนวยความสะดวกนะคะหลังจากที่มีประชาชนเดินทางเข้ามากราบไหว้บูชากันเยอะนะคะ ร้อยเอกอเนกนะคะก็บอกว่านักท่องเที่ยวสายมูเตลูที่พากันมาที่วัดบางกุ้งมากมายในครั้งนี้นะคะก็เริ่มมีมาตั้งแต่ วันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะหลังจากที่มีคนนำไปลงโซเชียลนะคะว่ามีคนมาบนบานแล้วก็ส่งความปรารถนาด้วยการถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะงวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะก็หลังจากที่มีสื่อโซเชียลลงไปนะคะก็มีประชาชนนะคะเดินทางเข้ามาขอโชคขอลาภกันเป็นจำนวนมากทำให้ต้องต่อแถววนกันไปรอบวัดนะคะยาวกว่าหนึ่งกิโลเมตรบางคนก็รอกว่าสี่ชั่วโมงเลยนะคะจึงได้เข้าสักการะหลวงพ่อพุทธนินมณีก็อย่างที่บอกนะคะว่าในช่วงเย็นๆเนี่ยคนจะเยอะมากโดยเฉพาะช่วงเวลาตั้งแต่เวลาหกโมงเย็นจนถึงตีสี่นะคะก็อย่างที่บอกไว้นะคะว่าทำไมถึงต้องไปไหว้ตอนตีสามเพราะว่า ความเชื่อโบราณนะคะเขาก็เชื่อกันว่ายิ่งใกล้รุ่งก็จะเป็นช่วงที่มีพลังมากขึ้นนะคะเป็นช่วงที่ทุกภพจะเปิดถึงการหากว่าเราขอพรอะไรนะคะก็จะไปถึงได้ยินทุกภพนั่นเองค่ะ ส่วนสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะของวัดบางกุ้ง นั่นก็คือหุ่นจำลองนะคะการต่อสู้ด้วยมือเปล่าที่ใช้ต่อกรกับผู้ที่มารุกรานจากทหารพม่านะคะเมื่อสมัยที่ค่ายบางกุ้งนั้นโดนโจมตีอย่างหนักแล้วก็ได้ทหารกล้านะคะทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวจีนใช้ชีวิตแลกมาเพื่อการทำรงอยู่ของประวัติศาสตร์ชาติไทยในสมัยพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะทางวัดก็เลยได้มีการจัดทำหุ่นจำลองท่าการต่อสู้ด้วยแม่ไม้มวยไทยที่สามารถนำมาใช้ต่อสู้กับทหารพม่าที่มีทั้งดาบยาวทั้งมือซ้ายแล้วก็มือขวาให้เราได้เห็นกันอยู่ในทั่วบริเวณวัดทีเดียวค่ะบริเวณวัดนะคะก็จะมีสถานที่ต่างๆอยู่หลายที่เลยนะคะมีสวนสัตว์มีม้ามีการจำหน่ายอาหารสัตว์ให้ประชาชนได้ไปให้อาหารสัตว์กันด้วยหากว่าใครที่เดินทางไปเที่ยวที่นี่นะคะก็อย่าลืมไปเดินทางทั่วให้แบบทั่ววัดเลยนะคะเพราะว่าวัดนี้เนี่ยกว้างขวางมากแล้วก็มีที่ให้เราไปสักการะบูชาได้ไปเดินเล่นกันเยอะทีเดียวใครที่ผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะไปไหว้หลวงพ่อนิลมณีขอพรกันได้เลยค่ะที่วัดบางกุ้งนะคะช่วงนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปไหว้หลวงพ่อนิลมณีภายในโบสถ์กันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะในช่วงนี้เขาก็เปิดให้ประชาชนเข้าไปกันได้หากว่าใครที่สนใจนะคะก็สามารถเดินทางไปกันได้หรือหากมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะคะสามารถสอบถามข้อมูลกันได้นะคะที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก แปด สี่ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาสำหรับฝนและเดินสายมูแล้วนะคะครั้งหน้าจะพาไปมูที่ไหนแล้วก็มูกันเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามรับฟังกันด้วยวันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ